ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แปลงผลิต ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ข้าวหอมนิลนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ ผมได้ถอนหญ้านะครับ กับข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ นะครับแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวต้องเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราถอนเสร็จเราก็อัดน้ำให้เต็มนะครับ พร้อมกับกำจัดวัชพืชไปด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ แล้วก็เก็บข้าวดีดข้าวเด้ง นะครับ เก็บข้าวดีดข้าวเด้งไปด้วยนะครับ เพื่อ รักษาความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ